เล็งยกเลิกสอบ O-Net ดร.อัมพร พินะสาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่าตามที่นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายยกเลิกการสอบทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ O-Net นั้นที่ผ่านมาได้มีการหารือกับนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายสุพัฒน์จำปาทองปลัดกระทรวงศึกษาธิการโดยนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไปศึกษาผลกระทบข้อดีข้อเสียที่จะเกิดขึ้นหากยกเลิกการสอบ O-Net ซึ่งได้ข้อสรุปว่าการยกเลิก O-Net ไม่ส่งผลกระทบกับการเรียนการสอนสพฐ.เพียงแต่ต้องปรับปรุงระเบียนแสดงผลการเรียนหรือปพหนึ่งโดยตัดในส่วนของคะแนน O-Net ออกเท่านั้น เลขาธิการกปท.ยังกล่าวต่ออีกว่าสำหรับสพฐ.การสอบ O-Net หรือไม่ไม่ได้มีผลกระทบกับการพัฒนาการศึกษาส่วนมหาวิทยาลัยเองก็ไม่ได้ใช้ O-Net ในการเข้าศึกษาต่อในสัดส่วนที่สูงมากนักแต่จะเน้นในการใช้คะแนนสอบวิชาความถนัดทั่วไปหรือ แกด คะแนนการสอบความถนัดทางวิชาการวิชาชีพหรือ แพท และคะแนนการสอบวิชาสามัญเก้าวิชามากกว่าดังนั้นถึงแม้จะยกเลิกไปก็เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาในภาพรวมส่วนการใช้ O-Net พัฒนาการเรียนการสอนในโรงเรียนต่างๆนั้นทุกวันนี้การจัดการเรียนการสอนจะยึดเด็กเป็นศูนย์กลางอยู่แล้วแน่นอนว่าความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาของโรงเรียนแต่ละแห่งยังคงมีอยู่เพราะบริบทของแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันโดยสพฐ.จะเน้นให้โรงเรียนพัฒนาการศึกษาตามศักยภาพซึ่งแต่ละแห่งจะมีการประเมินผลการจัดการศึกษาในตัวเองอยู่แล้วและหากสพฐ.ต้องการประเมินผลการจัดการศึกษาในภาพรวมก็อาจใช้วิธีการสุ่มสอบลักษณะเดียวกับการสอบวัดความรู้นักเรียนนานาชาติหรือพิซซ่าโดยใช้ข้อสอบที่สพฐ.มีอยู่แล้วเป็นตัววัด และทั้งหมดนี้คือรอบวันทันข่าวสพฐ.สวัสดีค่ะ